แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
บ้านต้นฮ่าง ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลป่าคา อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน เป็นชาวไทลื้อที่อพยพมาจากเมืองล้า แคว้นสิบสองปันนา มณฑลยูนนาน ประเทศจีน เป็นชุมชนที่มีภาษาพูดเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง คือภาษาไทลื้อ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ทำการเกษตร มีแม่น้ำน่านและแม่น้ำย่างไหลผ่าน ทำให้บ้านต้นฮ่างมีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การประกอบอาชีพเกษตรกรรม คนในชุมชนมีความเป็นอยู่แบบเครือญาติ รักความสะอาด ความสวยงาม รักความสงบ โอบอ้อมอารี มีความสามัคคีในหมู่คณะ และรักวัฒนธรรมประเพณีของตนเอง ส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกร และมีการรวมกลุ่มของคนในชุมชนเพื่อทำกิจกรรมร่วมกัน บ้านต้นฮ่างอยู่ในเขตรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลป่าคา โดยมีนายธีรพันธ์ วาริศ เป็นผู้ใหญ่บ้าน และมีการบริหารจัดการของหมู่บ้านแบบกระจายอำนาจ โดยมีการแบ่งการปกครองออกเป็นหมวดจำนวน 6 หมวดได้แก่ หมวดที่ 1 ใฝ่พระธรรม หมวดที่ 2 นำสามัคคี หมวดที่ 3 ศักดิ์ศรีเพื่อชาติ หมวดที่ 4 ปราศอบายมุข หมวดที่ 5 ยุคพัฒนา หมวดที่ 6 ประชาร่มเย็น โดยแต่ละหมวดมีหัวหน้าประจำหมวด ภายใต้การบริหารงานของคณะกรรมการหมู่บ้านบ้านต้นฮ่าง
สวัสดีครับ ผมนายธีรพันธ์วาลิศผู้ใหญ่บ้านต้นห้างหมู่ที่2ตำบลป่าคาอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน บ้านต้นห้างได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ในการสร้างความมั่นคงทางอาหาร และสร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน มีการปลูกดอกไม้ ปลูกพืชผัก ปลูกไม้ผลไว้บริเวณบ้าน เพื่อกินเองเพื่อเป็นการลดรายจ่ายและที่เหลือก็จะนำไปจำหน่ายเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน ทางหมู่บ้านได้จัดกิจกรรมสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผักให้กับทุกครัวเรือน ให้นำไปปลูกในครัวเรือน ตลอดทั้งสนับสนุนให้มีการเลี้ยงสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงกบ เพื่อใช้เป็นอาหารและจำหน่ายเป็นรายได้ เสริมให้มีการแปรรูปอาหารเช่นทำข้าวเกรียบจากฟักทอง ผลจากการดำเนินงานทำให้ทุกครัวเรือนมีอาหารที่มาจากการปลูกเองเลี้ยงเองทำให้มีความมั่นคงทางอาหาร ก็มีการบริหารจัดการเรื่องขยะในหมู่บ้าน ในครัวเรือนจะมีการคัดแยกขยะ ขยะอินทรีย์จะนำไปใส่ในเสวียน และนำมาทำน้ำหมักชีวภาพ ขยะรีไซเคิลจะแยกนำมาจำหน่ายให้กับคณะกรรมการหมู่บ้าน และพ่อค้าที่มารับซื้อ ขยะอันตรายจะนำไปรวมไว้ตรงจุดรวมขยะอันตราย ที่เหลือคือขยะทั่วไปทางอบต.จะมาทำการจัดเก็บทุกวันพุธ ถือว่าทางหมู่บ้านได้ประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการเรื่องขยะ มีการลดขยะตั้งแต่ต้นทาง มีการคัดแยกขยะ จำนวนขยะในหมู่บ้านลดลงอย่างเห็นได้ชัด ส่งผลให้หมู่บ้านได้รับรางวัล ระดับทองขององค์การบริหารส่วนตำบลป่าคา ในการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าประหยัดและเกื้อกูลกัน โดยการใช้พลังงานทดแทน เช่น การสร้างเตาชีวมวลประหยัดพลังงาน เตาชีวมวลเป็นการทำขึ้นมาจาก วัสดุเหลือใช้คือปิ๊บขนม แล้วก็มาทำเป็นเตา นี้เรายังได้นำผลมะกรูดมาหมักทำเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ใช้ในครัวเรือนเพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
ชุมชนบ้านต้นห้างได้ร่วมกิจกรรมทางศาสนา โดยในวันพระวันเข้าพรรษาวันออกพรรษา เราได้ไปร่วมกิจกรรมในทางพุทธศาสนา เรายังมีประเพณีกิจกรรม บูชาเจ้าหลวงเมืองล้า เมื่อครบประมาณ 3 ปี 4 รวงข้าว เราจะทำพิธีบวงสรวงอยู่ที่หน้าวัดต้นห้าง ประเพณีอีกหนึ่งประเพณีก็คือประเพณี บูชาเจ้าหลวงภูตอม เจ้าหลวงในประมาณวันที่ 15-16 เดือนเมษายนของทุกปี เราก็จึงได้สร้าง สิ่งสาธารณะศักดิ์สิทธิ์ขึ้นที่เจ้าหลวงภูตอม บุคคลที่สัญจรไปมาก็จะมาระลึกถึงเจ้าหลวงภูตอม มีการบูชา มีการรำลึกขอพรให้เกิดโชคลาภ นอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมสาธารณประโยชน์ก็คือกิจกรรมจิตอาสาของชุมชนเราพัฒนาหน้าวัด พัฒนาซุ้มต่างๆของแต่ละหมู่บ้าน พัฒนาแต่ละหมวดของพื้นที่ กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือกิจกรรมการออกกำลังกายเราจะแบ่งเป็นกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มเยาวชนค่ะ กลุ่มแม่บ้านนั้นจะเป็นการออกกำลังกายโดยการเต้นแอโรบิกและ bar slope นะคะ การออกกำลังกายของผู้สูงอายุก็จะเป็นการ เต้น bar slope เบาๆ แล้วก็ออกกำลังกายแบบยางยืดเล่นวูดบอลค่ะ กีฬาวูดบอลเป็นกีฬาใหม่ค่ะ มีสนามวูดบอลอยู่ที่ดงปูตอมตำบลปาคามีสนามวูดบอลเป็นแห่งแรกของอำเภอท่าวังผานอกจากผู้สูงอายุแล้วก็จะมีกีฬาพายเรือแข่งของเยาวชนค่ะ
ชุมชนบ้านต้นฮ่าง มีการบริหารจัดการชุมชน โดยชุมชนมีการจัดการข้อมูลต่างๆ อย่างเป็นระบบ เช่น มีการบันทึกข้อมูลทุนทางสังคม ทุนชุมชนของหมู่บ้าน ข้อมูลทางด้านวัฒนธรรมประเพณี ข้อมูลด้านอื่นๆ และมีการบริหารจัดการชุมชน โดยใช้คณะกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการฝ่ายต่างๆ และมีกฎระเบียบข้อบังคับของหมู่บ้าน ชุมชนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยใช้เวทีการประชุมประชาคมของหมู่บ้าน เป็นประจำทุกเดือน เพื่อนำข้อราชการต่างๆ ที่ผู้ใหญ่บ้านได้เข้าร่วมประชุมประจำเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้าน มาประชาสัมพันธ์ข่าวสาร ให้แก่สมาชิกในชุมชนได้รับรู้ข่าวสารต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของคนในชุมชน นอกจากนี้ยังได้นำข้อปัญหาอุปสรรคในชุมชน มาร่วมกันคิดวิเคราะห์ เพื่อหาแนวทางแก้ไข และเพื่อใช้ประกอบการจัดทำและทบทวนแผนชุมชน ซึ่งเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการและพัฒนาหมู่บ้าน ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาที่พบเจอในปัจจุบัน โดยยึดหลักประชาธิปไตย ใช้เสียงข้างมาก และมติของเวทีประชาคมเป็นหลัก ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากสมาชิกในชุมชนเป็นอย่างดี และแผนชุมชนที่ได้สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของสมาชิกในชุมชน ครอบคลุมทุกมิติ
สวัสดีครับ ผมนายประภาสอินทแสน ประธานกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ตำบลป่าคา เริ่มต้นนะครับเราเป็นกลุ่มศูนย์ข้าวชุมชนวิสาหกิจชุมชนป่าคาการเกษตร รวมตัวกันเพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวจากเหตุผลที่การขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีให้สู่เกษตรกร ก็รวมตัวกันเพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์ ในปี 2559 เราได้เข้าร่วมเป็นแปลงใหญ่ข้าวตำบลป่าคา ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากงบประมาณจากภาครัฐเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรกลการเกษตร เพื่อลดต้นทุนให้กับกลุ่มเกษตรกร ซึ่งทำให้เกษตรกรลดต้นทุนได้อย่างน้อย 20% เกษตรกรส่วนมากสมาชิกส่วนมากเป็นเกษตรกรของหมู่ 2 บ้านต้นห้างประมาณ 80% เพราะโซนการผลิตข้าวกข10 น่าน 59 สันป่าตองเป็นพื้นที่ของหมู่ 2 เป็นส่วนมาก ทำให้เกษตรกรของหมู่ 2 บ้านต้นห้าง มีรายได้เพิ่มขึ้น ที่ผ่านมาบ้านต้นห้างหมู่2ประสบปัญหาเรื่องของการเกษตรเรื่องของการผลิตข้าว 1. การขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ 2. ต้นทุนการผลิตสูง ปัจจุบัน ตั้งแต่เป็นกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวตำบลป่าคา เกษตรกรบ้านต้นห้างก็สามารถได้ลดต้นทุนการผลิต เพราะมีเครื่องจักรกลของภาคการเกษตรเข้ามาช่วย จากการเราปลูกข้าวดำนา จ้างแรงงานอยู่ที่ 1,300 บาทต่อไร่ ปัจจุบันเราใช้เครื่องจักรกลเข้ามาปลูก ไร่ละ 1,000 เราก็สามารถลดต้นทุนได้ประมาณ 25% ส่วน ต้นทุนของการผลิตการใช้ปุ๋ยต่างๆ เราก็สามารถใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ใช้ปุ๋ยหมักเข้ามาช่วย
สวัสดีครับ ผมนายชาวิทย์ปรุงแต่งหัวหน้ากลุ่มทำปุ๋ยเกษตรอินทรีย์ ที่มาที่ไปที่ผมมาเป็นหัวหน้ากลุ่มที่นี่คือผมไปอบรมที่มอเกษตรที่บางเขนมา6 เดือน เรื่องทำปุ๋ยอินทรีย์ เรื่องประเทศนอกปล้นแผ่นดินไทยปล้นเพราะเหตุใดเพราะประเทศนอกส่งเคมีเข้ามาเมืองไทยแต่บ้านเขาไม่ใช้ทำให้ดินบ้านเราเสีย มันก็เหมือนปล้นแผ่นดินผมก็เลยในหลวงท่านก็บอกว่ารัชกาลที่ 9ท่านบอกว่าให้มาบูรณะใหม่คือสร้างชีวิตให้แผ่นดินใหม่ก็ครับคือขั้นตอนก็เอามูลสัตว์ทั้งหลายมารวมกันเข้ารวมกันเสร็จแล้วก็ไปขึ้นหม้อ รวมกันหมดออกมารวมหมดปั๊บขึ้นหม้อก็ไปเข้าเครื่องผสมที่ออกมาเป็นรูปปุ๋ยเครื่องผสมปั๊บทีนี้พอผสมปั๊บมันมีแค่3อย่างในขี้วัวมูลสัตว์เนี่ยเรามีขี้ค้างคาวเติมนะมีฟอสเฟตเติมมีน้ำหมักเติม 3-4 อย่างเพื่อไปใส่อะไร มีจุลินทรีย์ฆ่าเชื้อราเติม ออกมาสำเร็จรูปก็เก็บไว้ในถุง15 วัน
บ้านต้นห้างมีกองทุนชุมชนทั้งหมด 11 กองทุน เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนให้แก่คนในชุมชน ในการประกอบอาชีพ เสริมสร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกองทุน โดยใช้เสียงข้างมากของคนในชุมชน เพื่อมาบริหารจัดการกองทุนตามหลักธรรมาภิบาล มีความโปร่งใส สมาชิกสามารถตรวจสอบได้ อีกทั้งยังมีการสนับสนุนและส่งเสริมให้สมาชิกในชุมชน มีการออมเงินกับกองทุนต่างๆ เพื่อสร้างวินัยการออมเงิน และเป็นทุนสำรองในการดำเนินชีวิต บ้านต้นห้าง มีการจัดสวัสดิการชุมชน ด้วยการจัดกิจกรรมส่งเสริมความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส และผู้มีรายได้น้อย อย่างน้อยปีละ1 ครั้ง โดยมีการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัย เยี่ยมเยือนให้กำลังใจและมอบถุงยังชีพ อีกทั้งยังได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลป่าคา ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมอาชีพให้แก่ผู้พิการอีกด้วย
โครงการจัดซื้อวัสดุทางการแพทย์ และจัดซื้อรถ กู้ภัยรถฉุกเฉินให้กับโรงพยาบาลท่าวังผาและ บ้านต้นห้างรพ.สต.ป่าคาอันนี้เป็นโครงการที่คณะกรรมการและชาวบ้านต้นห้าง ได้ร่วมกันคิดขึ้นมา เป็นโครงการที่ ลดการพึ่งพาจากภาครัฐ สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนทำให้ชุมชนพึ่งตนเองได้ เรายังได้เปิดรับบริจาคเงินเพื่อเป็นการสนับสนุน ดูแลบำรุงรักษารถตลอดถึงมีการอบรม จิตอาสาของหมู่บ้าน ในการช่วยเหลือ กู้ชีพกู้ภัยและเป็นการช่วยเหลือ ทางเจ้าหน้าที่รพ.สต.ป่าคาอีกทางหนึ่ง
ข้าวเกรียบพืชผัก รักวัฒนธรรม ค้ำจูนศาสนา ก้าวหน้าเกษตรกรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง